สวัสดีครับ European Used Car Thailand นะฮะ วันนี้ก็มีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันครับ เป็น EC6 ตายยกแท้นะครับ นี่ฮะ เป็นรถบ้านแท้ๆเช่นกัน นี่ครับร่องรอยการใช้งานก็จะยังมีอยู่นะครับ นี่ฮะรอยสะเก็ดหินดีดนะฮะ ฝากระโปรงเนี่ยฮะ ชัดๆเลย แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะ เราเก็บสีให้ใหม่หมดครับ เอาให้สวยกริบเลยครับ เราอยากให้ลูกค้าที่สนใจเนี่ยที่ติดตามเพจเราเนี่ยได้ดูว่า รถที่เราเอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอารถสภาพซากเข้ามานะฮะ เราเอารถบ้านแท้ที่สภาพสวยๆเข้ามา ไม่ใช่เอารถที่วิ่งไม่ได้หรือตีเป็นซากกันเข้ามานะครับ สภาพนี้บอกเลยตัวถังนี่สวยนะฮะ ไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับ กับรถ 15-16 ปีนี่ผมว่าสภาพแบบนี้ถือว่าสวยฮะ เจ้าของคันนี้ค่อนข้างรักนะครับ ก็ได้เปลี่ยนเครื่อง จาก N42 เอาออกไปวางเครื่อง M52tu มาก็เป็นเครื่องที่อึดถึกทนของ BM ฮะ เพิ่งวางมาซึ่งเครื่องตัวนี้เอานำเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วย เจ้าของบอกมาว่าเฉพาะค่าวางรวมเครื่องมาเนี่ยก็ 70,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เครื่องมาเฟืองท้ายเกียร์นี่ยกมาหมดใหม่หมดเลยครับ แล้วใหม่แค่หลักหมื่นนะฮะ สดจริงๆครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หา E46 ไว้ใช้งานนะครับ อยากให้ ได้คันนี้ไปใช้งานจริงๆครับ คันนี้จากที่ผมได้เทสระบบได้ลองขับมาช่วงรถติดตอนเย็น มาทางรถที่ติดมากๆก็คือเส้นแยกแครายนี่โอ้โหบอกเลยว่าช่วงล่าง ตอนนี้ที่เจอมาก็จะมีหน้าขวานะครับดังกุกกักแต่เราจะเก็บงานให้ครบเลยครับ แอร์ทุกอย่างเย็นหมดนะความร้อนนิ่งมากครับสมบูรณ์จริงๆครับ คันนี้ภายในก็สวยฮะเบาะไฟฟ้า2ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ลูกค้าที่สนใจเนี่ยผมเปิดราคาคันนี้แค่ 248,000 บาทนะครับ ยังไงถ้าจองเข้ามาสำหรับลูกค้าที่จองเท่านั้นนะครับผมจะแถมเคลือบแก้วแท้ให้ด้วย ซึ่งราคาก็เป็นหมื่นแล้วครับไม่ใช่สเปรย์พ่นเคลือบแก้วนะฮะนี่เคลือบแก้วให้แท้ๆนะครับ ให้เงาวิ้งกันไปเลย เก็บงานเก็บสีเก็บช่วงล่างภายในนี่จะทำสปาให้หมดเลยครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดตามทางเพจได้แล้วก็ inbox หรือโทรเข้ามาได้ตลอดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ